สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะแอดมินจะพาทุกคนมาเที่ยวเมืองออสนาเบรือก กี้ให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอีกแห่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งของเมืองออสนาเบรือก เป็นเมืองที่มีคนไทยอยู่มากเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็อากาศท้องฟ้าสีคราม เหมือนท้องทะเลมีนก นะคะ ก็ อย่างที่เห็นล่ะค่ะ ตึกอันนั้นก็สวยงาม อันนี้เป็นโรงงานเขาทำแบคคาไรบ้านเราเขาเรียกว่า โรงงานขนมปัง แล้วก็ตรงนั้นมีที่ให้คนนั่งดื่มกาแฟนะคะ ช่วงนี้ช่วงโคโรนานะคะ ทุกที่ปิดหมดเลย ก็ไม่ได้มีอะไรให้เราเห็น มากมาย ก็ เขาไม่ให้มาซื้อของที่นี่ค่ะ เขาปิดหมดเลยตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่เป็นโรงงานใหญ่เลย ขนมปังราคาสูงส่งทั่วประเทศเยอรมันเลยนะคะ นะคะ ก็เลยอยากจะให้เห็นการรั้วปิดหมดเลยค่ะ วิวมันอาจจะไม่สวยนัก เพราะว่าเพิ่งจะ มีแสงแดดต้นไม้ก็ไม่สวยขาดการดูแลนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็น ช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่ก็อย่างน้อยก็อยากให้ FC ได้เห็นนะคะว่าประเทศเยอรมันมีอะไรบ้างนะคะ โน่นตรงโน้นก็เป็นคน จุนจ้านหน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าถ้าแอดมินมีอะไรมาแล้วจะอัปเดตให้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ